ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งเที่ยวต่อไป เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ถึงปลายทางสถานีต่างๆ
อ่าละช้ามาแล้วเจ็ดไล่มาไปสุดแล้ว
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
แต่เหมือนจะไม่มีนะ ดูของมันหมดแล้วอ่ะ
และยังไม่มีตั๋วโดยสารกรุณาติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วก่อนขึ้นขบวนรถด้วยค่ะ และเพื่อ แต่วันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องให้ขบวนรถเที่ยวนี้เข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง หากผู้โดยสารมีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ โปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ
หนึ่งเจ็ดมาทางร่องนะครับเข้าชานหนึ่งแทน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีต่างๆ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนไปเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ